สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บยินดีต้อนรับสู่ครัวชั้นใต้ดิ
ชั้นใต้ดิน
นวันนี้เราทำเมนูอะไรกันดีครับพี่
วันนี้เราช่วงนี้
เตามาขนาดนี้
นี่เราไปขโมยข้างบ้านมาเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
ไอ้ให้พี่เบนซ์ทายเมนูหน่อยวันนี้
วันนี้
หมูปิ้งโอ้โห
เฉียบไปลุย
เห็นเตาย่างกับหมูปิ้งตลอดเลยอ่ะ
เป็นคำตอบที่
ผิดนะครับผม
เอาพี่บาสทายหน่อย
วันนี้เตาขนาดนี้เราก็ต้องเมนูเมืองนอก
หมูหัน
ใช่หันซ้ายหันขวา
วัน
เป็นเมนูเมืองนอกอยู่แล้วนั่นคือ หมู
หมูอะไรหมูฮ่องกงเมืองนอกเลยกำลังคึกคัก
จะเล่นนะไม่เอาละ จริงๆแล้วคือพิซซ่าเวียดนามครับผมวันนี้ ก็ สไตล์ครัวชั้นใต้ดินนะครับก็มั่วๆกันไปก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
พิซซ่าเวียดนามมันไม่ใช้เตาอบอ่ะ
ไม่นะมันมีพิซซ่าอิตาลี
อันนั้นมันพิซซ่าแต่นี้พิซซ่าเวียดนามเนี่ยมันต้องใช้เตาเขาเรียกอันนี้เขาเรียกเตาอะไรเตาอั้งโล่เตาอะไรนะพี่
น่าจะเป็นเตา
อ้างยี่
ประมาณนั้น
เฮ้ยอังยี่ได้โดนกฎหมาย
เฮ้ย โดน ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าวิธีการทำพิซซ่าเวียดนามสไตล์ครัวชั้นใต้ดินเป็นยังไงนะครับแล้วก็คนชิมก็เหมือนเดิมนะครับคนทำก็เดี๋ยวผมกับพี่บาสช่วยกันทำ
นี่คือ import พ่อครัวมาจากเวียดนามปะ
ใช่มาจาก
ดงใดเดาใดเดาใด
ลองดูในบุบดูบะบะดูบุบะดูโด
เดี๋ยว เอาเมืองไทยนะครับเริ่มฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร ดุงดุยบงบอยดึงดูโดดีบอดีบ
ใส่ซับด้วยใส่ซับด้วย
ว่าดูบะดูดูบดัวดันได้ดิน
อ๋อดูนั้นได้ดิน
ดู เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราเตรียมไฟแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วตัวนี้เดี๋ยวพี่บาสมาเป็นลูกมือนะครับผมมาช่วยกันนะคะก็
มาเดี๋ยวมาช่วยทาไข่
โอเค
พวกทาไข่ทาสีเนี่ยถนัด
อ่ะจัดไปเริ่มจากเอาแผ่นแป้งอันนี้นะครับวาง ก่อน
ว่าพี่บาสเหมือนรัฐบาลเลย
ชก
เหมือนรัฐบาลยังไงอะ
ทาทั่ว
ป้ายสีอ่ะ
โน
ๆป้ายสี
รัฐบาลป้ายสีพี่ว่าทาไข่เราก็ชักจูงจังเลยเดี๋ยวชู3 นิ้วด้วยนะ
ยังไงชู3 นิ้ว
ไอ้ยา
ทาอย่างนี้ก็ได้
พอดีมันเหมือนสาวๆครับ
ยังไงครับพี่
เด้งครับ
เราจะทำให้พี่เบนซ์กินสักกี่แผ่นดีวันนี้
พี่เบนซ์เหรอ ขอแผ่นเดียวแบบ full option อะไรเงี้ยเนาะน่าจะมีแผ่นแบบแผ่นขนาดเล็กเมตรหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วพอเราทาไข่ไปได้สักพักหนึ่งนะครับยังไม่ต้องให้ไข่มันสุกมากนะทุกคนวางพวกของที่เราอยากกินนะครับวันนี้พวกเราก็มีไส้กรอกกับหมูยอแล้วก็เป็น น้ำพริกนะครับน้ำพริกที่เราเลือกใช้ก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบนี่ แบบนี้
เป็นน้ำพริกนรกได้ไหม
ก็มันก็จะเผ็ดไปหน่อยกุ้งเสียบมันก็จะแบบมันจะหวานหวานหน่อยครับพี่
เป็นคนชอบหวานว่างั้น
ใช่ชอบหวานหวาน
สาวๆคนไหนนะครับหวานๆติดต่อได้นะครับ
ครับแล้วก็เอาหมูยอวางเสร็จปุ๊บเราก็
ซอสพริกซอสพริก
<coughs> ซอสพริก
ซอสเสร็จลูกพริกของหล่นเลย
อีกร้อนร้อนร้อน
อะไร
แล้วก็เป็นซอส มะเขือเทศ อ้าวอ้าวอ้าว
นี่มันจะออกรสชาติสามรสเหมือนคราวที่แล้วไหม
น่าจะพี่มีกระเทียมกับพริกนะ
ไม่มี
นี่นะครับ แล้วเราก็รอ ให้เขาสุกนิดนึง แล้วก็หมุนหมุนขยับขยับหน่อยไม่ให้เขาไหม้นะครับโอ้วันนี้เครื่องแน่นมากเลยแต่ถ้าใครจะไป adapt ที่มันใส่อะไรที่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับผมเอาที่แบบว่าทุกคนอยากกินนะครับอาจจะทำไม่ได้เหมือนต้นฉบับมากเพราะว่าอันนี้มันเป็นฉบับครัวชั้น
ใต้ดิน
โอเคไข่ด้วย
นี่เราหลบมาอยู่ใต้ดินเพราะอะไรหรือเปล่านี่
เราทำกันต่อเลยนะครับผมวันนี้
คือไข่ยังไม่ต้องสุกมาก
กำลังดีกำลังดีแล้วเราก็เดี๋ยวทิ้งไว้นิดนึง
กำลังดีกำลัง สองจิตสองใจนะเราอ่ะ
สองใจตลอดใช้ได้ใช้ได้กลิ่นเริ่มมาละ
แหมอยากให้ผู้ชมได้รับกลิ่นจริงๆเลยท้องร้องจอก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 
ใช่ กลิ่นหอมเหรอ
นะกลิ่นไหม้
แล้วเราก็ห่อเลยนะครับนี่ ห่อแบบนี้ ข้างหนึ่งก็แบบนี้ เฮ้ยผมว่าใช้ได้นะ เฉียบ
ให้ไปซื้อกาแฟให้หน่อยสิ
อะไรอ่ะ
ใช้ได้ไง
เสร็จแล้วหนึ่งอัน นี่ห่อเรียบร้อย น่ากินเชียว
เอาอันต่อมาเอาอันต่อไปมาเดี๋ยวพี่บ้าจะได้ทาไข่ให้ เน้นทาไข่
เราเน้นทาไข่ อันต่อไป วางเลยโชะ อันนี้เอาเยอะๆเลยครับพี่ วนๆหน่อยวนๆหน่อยโอเค
วนๆนะครับอย่าเวียนเทียนนะครับวนเอาเฉยๆ
วนๆหน่อยวนๆหน่อย
เราจะเน้นปริมาณนะครับครัวชั้นใต้ดินส่วนใหญ่จะทำอาหารเน้นปริมาณและคุณภาพ
ใช่ครับ คุณภาพในแบบของเรา
คือ ถ้าทำขายใครเนี่ยเจ๊งอย่างเดียวครับ
เจ๊งอย่างเดียว แหลมเลย
ช่วงนี้ตากล้องเราโสดนะครับกำลังหาเมียเป็นหมออยู่
แหลมเลย อ้าวโสดอีกแล้วเหรอ
โสดอีกแล้ว
โอ้ยโสดเป็นพักๆ
อ้าวอย่าพูดมากนะ
มีแต่คนโสดหันไปก็เจอแต่คนโสด
เนี่ยเสื้อเขียวข้างๆนี่ก็โสดนะ
โสดไปหมดเลย
โชคดีผมเป็นสมาชิกชมรมหม่ำครับ
อะไรอะครับ
สมาคมรักครอบครัวครับ
ไปกันต่อ
ของหม่ำเนี่ยเขาแค่เชียงรายนะแต่ของพี่โบ๊ทเนี่ยทุกจังหวัดนะครับ
ปากด้วยนะ กรอบใช้ได้โอ้ยกรอบเลยอันนี้
อันนี้เราอยู่รายการแฉแต่เช้า <laughs> ดึกแล้ว
อันนี้แฉะแต่เช้านะแต่ถ้ารายการมดดำเนินรายการเนี่ยจะเป็นแฉะแต่เช้านะ
มดดำ
แน่
ตัดด้วยนะ
ทิ้งด้วยนะเครื่องโอเคนะครับกับขนาดแป้งวันนี้เราเพราะว่าเราถ้าเราใส่เยอะกว่านี้ผมว่า มันจะเยอะไป แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
จริงๆมันไม่ตรงคอนเซปต์เรานะ
ทำไมครับพี่
คอนเซปต์เราต้องเน้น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 
เดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะพับไม่ได้อะดิพี่ อันที่สองเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง โป๊ะ
นี่ถ้าไม่เกรงใจเนี่ยละเลงด้วยมือจะน่าจะมันกว่านะครับ
ผมก็ว่างั้นนะแต่ก็นิดนึงนิดนึงใช้ช้อนให้มันถูกสุขลักษณะนิดนึงนะครับเดี๋ยวคนดูจะด่าเอาว่าเอ้ยทำไมสกปรกจังโอ้ยจริงๆเราสกปรกกว่านี้
อันนี้ถือว่าเกรงใจแล้วแหละ
อันนี้ถือว่าเกรงใจกันแล้วนะขอโทษกันแล้วกัน
นะ
ขอโทษกันแล้วกัน
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
ใครอ่ะจะให้คนอื่นมาทำมันก็ไม่ได้นะมันต้องช่วยๆกันขอโทษกันแล้วกันใส่ไส้กรอกลงไป
แล้วก็ชู3 นิ้ว
ชู3 นิ้ว อะไรวะเนี่ย
ชู3 นิ้วมันเป็นเรื่องของคนอื่นครับแต่พี่โบ๊ท9 นิ้วครับ
ไอ้นิ้วอีกนิ้วหายไปไหนอะ
ฮะ
หายไปไหนนิ้วนึงอ่ะ
โดนเมียตัดไป
แล้วเราก็ใส่น้ำพริก กุ้งเสียบนะครับซอสพริก
สาราชีครับ
อะไรอ่ะ
ศรีราชา
แล้วก็ซอสมะเขือเทศ
ยกมือไหว้ครับ
อะไรอ่ะ
เทศไงพระเทศยังยกมือไหว้เลย
โอเคแล้วก็มาลองเยสนะครับ
ไม่ใช่ครับ อะไรนะ
มาลองนี่มาลองเยสอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะลองมาเยสเฮ้ย อ๋อ ครับมายองเนส
อ๋อโอเค แล้วก็รอให้มันสุกนะครับผมนึกว่าจะโบ๊ะบะโบ๊ะบะมีสะดุดด้วย อันนี้ไข่เหมือนจะน้อยไปนิดนะพี่แบบนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่าจะลองไปทำกินได้ผมว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่แค่ถ้าไฟมันแรงไปมันก็อาจจะไหม้
คือจริงๆจริงๆเนี่ยเคล็ดลับความอร่อยของครัวชั้นใต้ดินคือเราไปขโมยอังโลคนอื่นเข้ามาใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้เขาตามหาอยู่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวสักพักเขาตำรวจมา
แล้วเราก็ชู3 นิ้วแบบนี้
Love you
ดีๆทั้งนั้นเอาละครับ ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเราไป เรียกพี่เบนซ์มากิน ป้าย ครับผมเอาแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ส่งตัวแทนเรามาชิมเรียบร้อยนั่นคือพี่เบนซ์นะครับลองชิมเลยพี่
แค่ชิม
เอากินทั้งชิ้นเลยแล้วดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอาแบบนิสัยส่วนตัวชิมยังไง จุ้ย
เออ หยอกหยอกหยอก
รสชาติเป็นไงพี่
เหนียว
รู้สึกเหมือนไปเวียดนามไหม
ไม่เคยไป
ไม่ปกติโบ๊ทไปเวียดนามโบ๊ทไปกินพิซซ่าอย่างเดียว
อย่างอื่นด้วย
เวียดนามอาหารเยอะไหม
เวียดนามอาหารเยอะครับไม่แน่ครัวชั้นใต้ดินถ้าประเทศเปิดเมื่อไหร่ไม่แน่อาจจะมีทริปไปเวียดนามก็ได้เอาคำโตๆคำโตๆ กรอบมากเลย เดี๋ยวปล่อยให้พี่เบนซ์กินไปก่อนนะครับไหนฝากช่องนี้ฝากช่อง
ฝากกดไลค์กด subscribe
พูดชัดๆพูดชัดๆ
เฮ้ยเร็วๆดิเขารออยู่
ฝากกดไลค์กด subscribe
ชัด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 
ฝากกดไลค์แล้วอะไรนะ พูดเป็นภาษาเวียดนามดีกว่า
กด
อ่ะภาษาเวียดนามมา
ไม่เคยไป ไม่เคยไป
ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ช่องครัวชั้นใต้ดินของพวกเรานะครับผมแล้วก็ฝาก Dr.fuu Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมี อาหารอะไรที่จะมาทำให้เพื่อนๆได้กินอีกใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับ อร่อยมาก
ตามนั้นครับผมฝากด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เยอะๆเยอะๆกินเข้าไป กินเข้าไป
เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่